เอ๊ะ มันยังไง เก๋ไก๋สไลเดอร์โทรแจ้งข่าวดีกับแน็กชาลีเป็นคนแรก แฟนๆแห่แซวความสัมพันธ์นี้ยังไงกันแน่ เปิดคลิปเก๋ไก๋สไลเดอร์โทรแจ้งข่าวดีกับแน็กชาลี แฟนๆแห่แซวความสัมพันธ์แซวแฟนแล้ว หลังจากที่แน็กชาลีนักแสดงอารมณ์ดี หนุ่มติดมากวน เคยออกมาเผยเดินหน้าจีบยูทูบเบอร์สาวชื่อดังอย่างเก๋ไก๋สไลเดอร์ หรือเก๋ไก๋ณัฐธิชานามวงศ์แต่เลิกจีบไปแล้ว เพราะเจอกระแสดราม่าตอนโมเมนต์สุดดีใจสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ มีคนกดถูกใจใน TikTok ครบหนึ่งร้อยล้าน เจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิป ดีใจพร้อมกับแคปชั่นว่า เย่คนกดหัวใจให้ถึงหนึ่งร้อยล้านแล้วค่ะแฮชแท็กดีใจโทรหาใครดี ฮ่าฮ่าแฮชแท็กเก๋ไก๋แฮชแท็กณัฐธิชาชาลีดีใจเป็นเพื่อนหน่อยฮ่าฮ่าเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ตับคนกดไลค์หนึ่งร้อยล้านแล้วค่ะ เย้ โทรหาใครดีนะ อืม ต้องบอกหน่อยอะข่าวดี ฮัลโหล TikTok คนกดไลค์หนึ่งร้อยล้านแล้วค่ะ <laughs> ดีใจหน่อยดิ เย้ ฮัลโหล กำลังขับรถกลับบ้าน TikTok คนกดไลค์หนึ่งร้อยล้านแล้วค่ะ เงียบกิ๊บ ขอบคุณค่ะ
โดยเจ้าตัวนะคะก็ได้โทรไปแจ้งข่าวดีกับแน็กชาลีเป็นคนแรกด้วยเสียงตื่นเต้นดีใจให้ดีใจหน่อยขณะที่หนุ่มแน็กชาลีเนี่ยก็รับสายเสียงหล่อแต่เสียงยังงงๆถามว่าทำอะไรเก๋ไก๋เนี่ยบอกว่ากำลังขับรถกลับบ้านแต่แน็กก็ยังเงียบกริบขณะที่แฟนๆเนี่ยก็เข้ามาแซวว่าถึงความสัมพันธ์ของคู่นี้ตกลงใช่แฟนหรือเปล่าอาทิคนสำคัญน่ะเนาะโทรหาปุ๊บอีกคนก็รับไว้อาจจะเบอร์เบอร์หรือเพิ่งตื่นมารับเอ็นดูน้องแฮชแท็กนี้มาอีกแล้วนะณัฐธิชาลีโทรปุ๊บรับปั๊บเอ๊ะยังไงคู่นี้แหมรับสายแฟนเสียงหวานเชียวนะทำไมเรานึกถึงวัยรุ่นจีบกันช่วงมัธยมเงียบกริบแต่รับไวมากนะคนพิเศษก็อย่างนี้แหละแฮชแท็กณัฐธิชาลีเสียงเว้ากับสาวจังแม่เสียงหล่อเสียงหวานเนาะชาลีและเสียงคือออนมากชาลีชาลีเธอจะความรู้สึกช้าแบบนี้ไม่ได้นะสงสัยเขินอยู่เป็นต้นงานนี้เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนเนี่ยเกิดความสงสัยมากมายเลยทีเดียวค่ะว่าสองคนนี้เนี่ยยังไงกันแน่อ่ะแน่นอนว่าก็เนี่ยก็ต้องรอฟังจากปากทั้งคู่เอาเองนะคะว่าสรุปแล้ว จะเดินหน้าจีบต่อหรือไม่เนี่ยก็ต้องรอฟังจากปากหนุ่มแน็กชาลีนั่นเองค่ะงานนี้เรียกได้ว่าทำเอาสาวเก๋ไก๋เนี่ยดีใจมากๆเลยทีเดียวค่ะที่มีคนกดถูกใจหนึ่งร้อยล้านคนแล้วใน TikTok นั่นเองถึงกับโทรแจ้งข่าวดีเรื่องนี้ให้กับแน็กชาลีเป็นคนแรกเลยทีเดียวค่ะอางานนี้เรียกได้ว่าโชว์โมเมนต์หวานเลยก็ว่าได้นะคะทำให้หลายคนเนี่ยเกิดความสงสัยนั่นเองว่าสรุปแล้วคู่นี้จะยังไงกันแน่สรุปแล้วซุ่มคบจีบกันอยู่หรือเปล่าอ่ะก็ต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวกันเองค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ